เอาละครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะฮะกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ 24 ในบทที่ 17 นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ผมมาดูมันสั้นกระจึงเดียวเองก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาอ่านก็รีบๆจบไปมันเป็นบทสุดท้ายของเล่มที่ 24 ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าที่ เล่ม 25 กันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปรับฟังกันได้เลยนะครับตอนความเดิมจากตอนที่แล้วก่อนสิลืม ก็เซียวเหยียนก็โดนประกาศจับนะครับแล้วก็ กำลังคับแค้นใจนะครับที่ตระกูลหานเราโดนกักขังจาก3หอวัชรวายุ3ผู้เฒ่าจากหอวัชรวายุนะครับไปรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ มาบทที่17ถ้ำเสือบึงมังกรนะ เหนือทะเลไผ่สีเขียวเข้มที่ทอดยาวจรดขอบฟ้าเงาล่างสายหนึ่งหยัดยืนสายตาจดจ้องท้องนภาทิศเหนือคิ้วขมวดเล็กน้อยตระกูลหานถูกผู้แกร่งกล้าของหอวัชรวายุอุดรปิดล้อมนี่เป็นเรื่องเหนือความคาดหมายของเซียวเหยียนจะอย่างไรตระกูลหานก็มีอิทธิพลไม่น้อยในเมืองเทียนเป่ยและเรื่องนี้พวกเขาก็ไม่ได้สอดมือแต่นึกไม่ถึงคนของหอวัชรวายุอุดรกลับมือพฤติกรรมต่ำช้าสามานเยี่ยงนี้ หอวัชรวายุอุดรปล่อยข่าวเรื่องตระกูลหานถูกกักบริเวณอย่างคึกโครมจุดประสงค์ไม่ต้องบอกก็รู้ก็คือต้องการบีบให้เซียวเหยียนออกโรงช่วยเหลือเซียวเหยียนแน่ใจอย่างยิ่งเวลานี้เมืองเทียนเป่ยถูกผู้แกร่งกล้าของหอวัชรวายุอุดรยึดพื้นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อใดที่ตนโผล่หน้าสิ่งที่ต้องเผชิญก็คือการสับประยุทธ์อันดุเดือดเลือดพล่าน เมืองเทียนเป่ยตอนนี้กลายเป็นหลุมกับดักแห่งหนึ่งเพียงเฝ้ารอให้เซียวเหยียนโดดลงไป สำหรับหลุมกับดักนี้หอวัชรวายุอุดรไม่ได้ปิดบังและปิดบังไม่ได้แม้แต่คนทั่วไปยังมองออกถึงจุดนี้เซียวเหยียนย่อมคาดคะเนได้เช่นกันกล่าวตามสัตย์จริงหลุมพรางชนิดนี้แทบไม่มีผลอันใดต่อชนชั้นเลือดเย็น แต่เซียวเหยียนไม่ใช่คนเลือดเย็นสำหรับศัตรูคู่อริเขาอาจกระทำถึงขั้นโหดเหี้ยมไร้ใจแต่สำหรับคนทั่วไปที่เขารู้จักเขากลับค่อนข้างสุภาพอ่อนโยนและก็เพราะอุปนิสัยเช่นนี้เองถึงทำให้ข้างกายเซียวเหยียนนั้นเต็มไปด้วยมิตรสหายและผู้แกร่งกล้าไม่ว่าเป็นทั้งไหโปตงเซียวอี้เซียนเหมยตุซาหรือกระทั่งเซียนยุทธเทียนหัวซึ่งจุดนี้ก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของเซียวเหยียน สูดหายใจลึกเซียวเหยียนพึมพำสะท้อนใจ หอวัชรวายุอุดรน่ารังเกียจจริงๆในเมื่อต้องการบีบให้ข้าออกมาเช่นนั้นก็ส่งเคราะห์ให้พวกเจ้าสักครา เจ้าหนุ่มจะไปเมืองเทียนเป่ยจริงเหรอ ตอนนี้ที่นั่นต้องเนืองแน่นไปด้วยผู้แกร่งกล้าแน่นอนเสียงหัวเราะชราภาพดังขึ้นกลางใจเซียวเหยียน บุรุษกล้าบางสิ่งที่พึงกระทำบางสิ่งไม่พึงกระทำเรื่องนี้ข้าเป็นคนก่อขึ้นด้วยนิสัยของข้าจะนิ่งดูดายได้อย่างไรล่ะเซียวเหยียนกล่าว <laughs> คำพูดนี้กลับไม่เลวเราผู้เฒ่าชิงชังที่สุดก็คือทำให้มิตรสหายเดือดร้อนสุดท้ายกลับหดหัวหดหางเจ้าอายุยังน้อยก็จริงแต่นิสัยช่างถูกใจข้ามากหากไม่ใช่เคยบอกว่ามีอาจารย์อยู่แล้วข้าอาจพิจารณาเจ้าเป็นศิษย์เซียนยุทธเทียนหัวหัวเราะร่า ท่านผู้เฒ่าเย่าหยอกย้อแล้ว พอฟังเซียวเหยียนหัวเราะตามพลันไว้ไหล่คาหนึ่งปีกกระดูกแวววาวค่อยๆเหยียดกลางออก เช่นนั้นพวกเราก็ออกเดินทางเถอะ ไม่ต้องห่วงมีเราผู้เฒ่าอยู่ขอเพียงไม่เจอผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธขั้นสุดรับรองเจ้าปลอดภัยแน่นอนเซียนยุทธเทียนหัวกล่าวเสียงหนักแน่น เซียวเหยียนขอบคุณท่านผู้เฒ่าเซียวเหยียนหัวเราะดังลั่นเงยหน้ามองทะเลไพรที่กว้างขวางสุดตาความห้าวหาญฮึกเหิมขึ้นในใจแงนหน้าตะโกนก้องเสียงสะท้อนเหนือขุนเขาเนิ่นนานไม่สลาย ต่อให้หอวัชรวายุอุดรทำให้เมืองเทียนเป่ยกลายเป็นถ้ำเสือบึงมังกรข้าเซียวเหยียนก็หาครั่นครามไม่ สิ้นเสียงตะโกนเซียวเหยียนกระพือปีกกระดูกกลายร่างเป็นดาวตกดวงหนึ่งพุ่งโฉบไปทางขอบฟ้าทิศเหนือ เมืองเทียนเป่ยหลายวันนี้บรรยากาศผิดแปลกอย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากผู้แก่งกล้าจำนวนมากของหอวัชรวายุอุดรเร่งรุดมาตามคำสั่งส่งผลให้กลุ่มอิทธิพลทั้งหลายในเมืองเกิดความตึงเครียดและขุมกำลังของหอวัชรวายุอุดร ก็ต้องการตะเพิดพวกเขาออกไปพวกเขาไม่มีคุณสมบัติต่อต้านแม้แต่น้อย ทว่าผู้แก่งกล้าของหอวัชรวายุอุดรกลับไม่ได้กระทำสิ่งใดต่อกลุ่มอิทธิพลอื่นๆเพียงปิดตายคฤหาสน์กลุ่มตระกูลหานตั้งแต่วันแรกที่มาถึงเมืองเทียนเป่ยกักบริเวณคนตระกูลหานไม่ให้เข้าออก ตระกูลหานมีอิทธิพลในเมืองเทียนเป่ยก็จริงแต่ไม่นับเป็นแรงคุกคามอันใดต่อหอวัชรวายุอุดรแม้กล่าวว่าหานเฟยผู้อาวุโสใหญ่ตระกูลหานปะทะกับผู้แก่งกล้าของหอวัชรวายุอุดรยกหนึ่งด้วยความโกรธกริ้วในวันนั้นแต่เมื่อสามผู้อาวุโสของหอวัชรวายุอุดรออกโรงพร้อมกันต่อให้เขาคับแค้นข้องใจปานใดก็จำต้องหยุดมือพลังฝีมือของเขาอย่างเก่งก็ต่อกรได้แค่ผู้อาวุโสคนหนึ่งหากเป็นสามคนเขาปราชัยอย่างไร้ข้อกังขา แต่การต่อต้านของหานเฟยใช่จะไร้เหตุผลผู้แก่งกล้าของหอวัชรวายุอุดรทำได้เพียงห้ามไม่ให้พวกเขาออกนอกตามแต่ใจกลับไม่ได้ล่วงล้ำเข้ามาในคฤหาสน์นี่ทำให้พวกเขาเบาใจอยู่บ้างคนตระกูลหานตระหนักดีหอวัชรวายุอุดรต้องการอาศัยสิ่งนี้กดดันให้เซียวเหยียนซึ่งไม่รู้ว่าหลบซ่อนอยู่ที่ใดโผล่หน้าออกมา แต่ทว่านอกจากไม่กี่คนนั้นคนตระกูลหานส่วนใหญ่กลับไม่คิดว่าเซียวเหยียนจะเผยตัวเพราะเหตุนี้ขณะนี้เมืองเทียนเป่ยไม่เพียงชุมนุมไปอยู่ด้วยสิทธิ์ของมือดีของหอวัชรวายุอุดรหนำซ้ำยังมีผู้อาวุโสเฟิงเหลยเตี้ย เหลยเตียนอีก3คนนะครับ แหมเว้นวรรค <laughs> พลังฝีมือ3คนนี้แต่ละคนล้วนเหนือกว่าเซินหยุนหากผนึกกำลัง3แรงเว้นแต่ระดับปรมาจารย์ยุทธบางคนหาไม่แล้วแทบไม่มีใครต่อกรพวกเขาได้ต่อให้เป็นเซียวเหยียนที่มีพลังฝีมือสุดสะพรึงถึงขั้นสามารถเอาชีวิตเซินหยุนก็ยากจะต้านทานผู้อาวุโสนามกระเดื่องแห่งหอวัชระวายุอุดร3คนนี้ได้ แน่นอนไม่เพียงแค่คนของตระกูลหานชาวเมืองเทียนเป่ยทุกคนหรือกระทั่งเมืองอื่นก็ได้ยินจากคราวคราวมาต่างคาดเดาว่าเซียวเหยียนจะลุดมาหรือไม่ ทว่าการคาดเดาส่วนใหญ่ก็ค่อนไปทางที่ไม่มาในสายตาพวกเขาขอเพียงไม่ใช่สมองเลอะเลือนคงไม่มีใครกล้าบุกถ้ำเสือแห่งนี้รวมทั้งเจ้าหนุ่มที่ชื่อเซียวเหยียนแม้ว่าวันนั้นจะสร้างความสะเทือนเลือนลั่นครั้งใหญ่บนเวทีศิลาฟ้าก็ตาม ท่ามกลางการคาดเดาของผู้คนนับไม่ถ้วนเวลา7วันผ่านพ้นในพริบตาในเมืองเทียนเป่ยสงบเงียบเหมือนเคยศึกใหญ่ไม่ได้มาเยือนอย่างที่คิดคนไม่น้อยรู้สึกผิดหวังดูท่าเซียวเหยียนจะไม่กล้าบุกจริงๆบางครั้งมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดชนิดหนึ่งก่อนหน้านี้คิดว่าเซียวเหยียนบุกตะลุยเข้ามาคือการกระทำที่เบาปัญญาอย่างยิ่งครั้นตอนนี้แน่ใจว่าเขาไม่ปรากฏตัวก็กลับรู้สึกผิดหวังถึงขั้นตำหนิดูแคลนเซียวเหยียนว่าเป็นพวกทิ้งเพื่อน ตระกูลหานภายในลานเล็กที่เงียบสงบ เงาร่างอรชรสายหนึ่งนั่งบนม้าหินดวงตาเหม่อลอยมองดูห้องหนึ่งหานเสวยตอนนี้ผายผอมลงเป็นอันมากแม้ยังเย็นชาไม่เปลี่ยนทว่าความเย็นชากลับมีแววซึมเศร้าเพิ่มมากขึ้น เมื่อมองได้คู่หนึ่งหานเสวยถอนใจแผ่วเบาในที่สุด เสวยเอ๋อเจ้าวิ่งมาที่นี่ทุกวัน ขณะหานเสวยถอนหายใจปรากฏซุ้มเสียงอ่อนใจใสดังขึ้นด้านหลังที่แท้เป็นหานเย่ ดวงหน้างามแดงระเลื่องหานเสวยมองดูใบหน้าที่เปี่ยมแววอาทรของหานเย่บีบมือเบาๆพลางกล่าว พี่สาวท่านว่า เขาจะมาหรือไม่ พอฟังหานเย่ชะงักยัน นี่ล่วงเลยมา7วันแล้วกลับไม่มีข่าวคราวของเซียวเหยียนแม้แต่นิดเดียวเท่าที่นางรู้จักเซียวเหยียนเขาไม่ใช่คนไร้น้ำใจแต่การเฝ้ารอนานวันก็ทำให้ความเชื่อมั่นในใจนางเริ่มคลอนแคลน น่าจะ มากระมัง หลังนิ่งอันครู่หนึ่งหานเย่กล่าวตอบในที่สุด ข้ากลับไม่อยากให้เขามา สำหรับผู้อาวุโส3คนของหอวัชรวายุอุดรนั่นแม้แต่ท่านปู่ยังคลามเกรง แต่เซียวเหยียนฝีไม้ลายมือกล้าแข็งก็จริงแต่ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของ3คนนั้น แค่ขนตางอนงามของหานเสวยกระพือเบาๆขณะกล่าวเสียงแผ่ว ถ้าเขาไม่มาจริงๆเจ้าไม่ผิดหวังเหรอ ไม่รู้สึกว่าตัวเองมองคนผิดไปหรือไง หานเย่สอนสายตายิ้มถาม หานเสวยมุ่นคิ้วนิดนึงปัญหานี้ทำให้นางกลัดกุ้มแต่อึดใจถัดมายังคงพยักหน้าอย่างหนักแน่น ผิดหวังนิดหน่อยแต่ข้าคงไม่อยากให้เขามาหรอก เด็กโง่ หานเย่สายหน้าไปมาขยี้ผมหานเสวยเบาๆพลางปลอบนางว่า วางใจเถอะเจ้าชายในดวงใจเจ้าจะกางปีกที่สวยงามคู่หนึ่งโบยบินไปยังเมืองเทียนเป่ยจากนั้นต่อยตีเจ้าพวกบัดซบของหอวัชรวายุอุดรจนปัสสาวะเล็ดอุจจาระลาด หานเสวหัวเราะพืชยื่นมือออกมาโอบเอวพี่หานเย่ซุกหน้ากับเพื่อนผมนางในดวงตาคู่งามมีละออน้ำเครือคลุมพึมพำด้วยน้ำเสียงที่มีเพียงตนเองได้ยิน อย่ามาเด็ดขาดนะ คือไม่ทันขาดคำเสียงอัศนีบาทสายหนึ่งพลันก้องกระหึ่มเหนือน่านฟ้าเมืองเทียนเป่ยตามด้วยคนทั้งเมืองล้วนรู้สึกได้ถึงพลังสภาวะที่ยิ่งใหญ่อหังการที่ปราศจากการอำพรางแม้แต่น้อยพุ่งโฉบมาจากด้านนอกเมืองเทียนเป่ยด้วยความเร็วสูงสุด ทันทีที่พลังสภาวะคุมนี้ปรากฏเมืองเทียนเป่ยตกสู่ความวุ่นวายในบัดดลสายตาตื่นตระหนกแต่ละคู่เพ่งมองไปยังที่มาของพลังสภาวะคุมนั้นจังหวะเดียวกับธารแสงสายหนึ่งพุ่งแหวกเวหาดุจสายฟ้าแลบ เซียวเหยียนงั้นเหรอเขามาจริงเหรอ เจ้าหนุ่มนี่มันอาจหาญดีแท้ <laughs> เดิมพันคราวนี้ข้าชนะแล้ว เมืองเทียนเป่ยที่เงียบสงัดอยู่หลายวันนั้นพลันกลับสู่ความอึกกระทึกคึกคักสายตาร้อนแรงแต่ละคู่แหงนมองขอบฟ้านอกเมืองเทียนเป่ยพวกเขาทราบวันนี้เมืองเทียนเป่ยจะไม่เงียบเหงาอีกแล้ว บนยอดไม้สามต้นนอกคฤหาสน์ตระกูลหานผู้สูงวัยสามคนเบิกตากว้างแทบจะเวลาเดียวกันที่พลังสภาวะคุมนั้นปรากฏ เงยหน้าทอดสายตามองไกลบนหน้าเหี่ยวย่นผุดรอยยิ้มเย็น <laughs> ในที่สุดเจ้าก็มาแล้ว เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่17และในเล่มที่24นะครับก็เอาไว้เดี๋ยวผมมาต่อที่เล่มที่25ได้ให้นะครับเดี๋ยวรอทำงานเสร็จก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งจริงๆเพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
一瞬间注视之末，约定无需狂野，坚定的信仰斑驳在未来的那天，照见不停，也不休不灭。